ดกมากๆเลยค่ะ ดกมากๆเลยพี่น้อง ดูดิ ดกจริงๆ ดกอีหลี คนเยอะมากเลย คนเยอะมากเลยค่ะ ดูดิ มีแต่ดกๆ ตอนนี้ก็ร่วงเต็มเลย รอยคนเก็บมันร่วง ต้นนี้ดกกว่า ดกมากๆเลยค่ะ ค่อยเว้าดังบ่ได้นะคะ <laughs> คนเยอะ